คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อ
ผมชื่อเฉลียวช่างเหล็กครับ
พี่เฉลียวช่างเหล็ก
ครับ
คุณพี่
ฝันมาจังเลยค่ะ
ขวัญมาช่างเหล็กนะครับคุณพี่ขวัญมาเป็น
อ่า
ภรรยา
จ้า
ที่นี่เป็นสวนทุเรียน
ขั้นยาวขั้นยาว
ครับ
ก้านยาว
จ้า
ครับ
โอ้ก้านยาวอยู่ที่เขตตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อยู่ที่ตำบลห้วยยาง
ตำบลห้วยยาง
อำเภอแกลง
อำเภอแกลง
จังหวัดระยองครับ
จังหวัดระยองฮิของพี่ทุเรียนก้านยาวของพี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
มีทั้งหมดกระลา80 ต้นครับ
80 ต้นแล้วมีพันธุ์อื่นอีกไหม
มีหมอนทองครับ
มีหมอนทองอีกกี่ต้น
หมอนทองประมาณ60 80เหมือนกันครับเฮ้ย
80
ลอยก็ลอย
ก็มันต้อยฟ้า
อ๋อ80พอ
80พอแหมพี่บอก80พอกลัว
นะ
เขารู้ว่ามีเยอะ
ครับครับ
กลัวเขารู้มีเยอะทีนี้คุณพี่ได้รู้จัก กับ ไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเวิลด์แพลนท์กับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานตัวเนี้ยเมื่อไหร่
อ๋อเมื่อ ดอกทุเรียนปีที่แล้ว
ดอกทุเรียนปีที่แล้ว
ดอกมันบานของผมมันโรยร่วงผมก็ได้เพื่อนแนะนำมาว่าไปใช้เวอร์แพน
มาเพื่อนไม่แนะนำว่าเอ้ยไปใช้เวอร์แพนเพราะดอกของพี่บานแล้วร่วงหมด
ครับ ครับ ไปแพนเลย บานเนอะ ผมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนมันเพื่อนเฮ้ยเวอร์แพนดีมีคนแนะนำมา ผมก็เลยไปซื้อมาเลยบอกภรรยาไปซื้อมาเลย
ไปซื้อมาเลย
ครับ
ทั้งหมดกี่ชุด
ขี่ชุด
เนี่ยรอบที่แล้ว
กี่ชุด จำได้ไหม
รอบ
สี่ชุดสี่ชุดนะ
รอบแรกเลยรอบแรกเลย
รอบแรก
รอบแรกเลย4ชุด
ครับ
สี่
เอากลับมาถึงมาใช้เลยไหม
มาถึง
ชุดเลย
ใช้เลยครับมาถึงผมก็ใช้ลูกน้องฉีดเลย
ใช้เลย ใช้ลูกน้องฉีดเลยทั้งหมดเลยก็คือก้านยาว160เอ้ย80ต้น
ครับ
หมอนทอง80ต้น
ครับ
ฉีดหมดเลย
ครับ
เขาบอกว่า
ไม่
ดอกบานฉีดไม่ได้ฉันก็ฉีด
เขาขนาดเขาบอกว่าดอกบานฉีดไม่ได้คือคนทั่วไปเนี่ย
ฉันก็ฉีด
ครับ
เขาบอกว่าถ้าดอกบานเนี่ยอย่าไปฉีดนะ
ครับ
จ้ะฉันก็ฉีดเนี่ยเขาบอกว่าฉีดแล้วมันก็ร่วง
เพราะอะไรเพราะอะไร
มันจะร่วงมันแห้ง
หมดเลย เออจ้ะ
พอฉีดแล้วมันจะร่วงพี่ไม่ต้องหนีผมพี่ไม่ต้องหนีผม
ครับ
พอฉีดแล้วเดี๋ยวดอกมันร่วงนะ
จ้ะ
ครับ
แล้วพี่ก็เลยฉีดไหม
ก็ฉีดนะ
ก็ยังฉีด
ครับ
ก็ยังฉีด
แล้วฉีดทั้งหมดด้วยซ้ำ
อ่า
ก็เพราะ
ทั้ง160ต้นเนี่ยฉีดหมดเลย
ก็ ผมว่าผมไม่ฉีดมันก็ร่วงเฮ้ยมันร่วงผมเนี่ยอาจจะลองฉีดเลยนั่นนะครับ
อ๋อ คือถึงเราไม่ฉีดมันก็ร่วงอยู่แล้ว
มันก็ร่วง ครับ
ร่วง
ก็ลองฉีดซะเลยดีกว่า
ลองฉีดเลยดีกว่า
พอฉีดไปแล้วปุ๊บเป็นไง
เปิดเอ๊ะรู้สึกว่ามันดีขึ้นเอ๊ะไปมองอีกวันมันดีเอ๊ะมันติดอยู่นี่
มันดีขึ้น
บอก
คือดอกเนี่ยไม่ร่วงแล้ว
ครับมันก็รวมกันนิดหน่อยไม่รวมไว้ตอนแรกครับ
นิดๆหน่อยๆ อ๋อไม่ร่วงเหมือนตอนแรก
ครับ
อ๋อแล้วเมื่อก่อนนี่ฉันต้องใช้คนงานปัดดอกเยอะเลยอยากกลางคืนอ่ะจ้างเขา
คือติด ปัดดอก จ้างคนงานมาปัดดอก
จ้ะ
ครับ
ปีนี้ไม่ต้องเลย
ปีนี้ไม่ต้อง
ฝนตกสามครั้งคนอื่นเขาร่วงหมดเลย
ฝนตก 3 ครั้ง คนอื่นร่วงหมด
จ้ะ
แล้วของเราอ่ะ
ของเราอยู่เพียบเลย
อยู่เพียบเลย
ครับ
นะ
เพราะไอ้ใช้ไอ้ตัวเนี้ย
ใช้ตัวนี้นี่
เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตัวนี้
แล้วมันคือไอ้ข้างๆเรานี่ร่วงหมด
อืม ร่วงหมด
จริงนะพี่ไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริงนะ
จริง อ่า จริงจริงเขาบอกกระดุมติดดีมันยังไม่ติดเลยหมอนก็ไม่ติด
เออ
มันร่วงหมด
แต่ของเรานี่จิตสบายเฉย
แต่ของ เขาไม่ได้ใช้ตัวนี้ไงเขาก็ร่วงหมด
ครับ
เขาไม่ได้ใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี้
จ้ะ
อ๋อแล้วพี่ใช้มาต่อเนื่องขนาดไหนยังไงตั้งแต่ออกดอกปีแล้วนี่ช่วงเดือนไหนเนี่ย
อืม
ออกดอกมาเมื่อเดือน
พฤศจิกาพฤศจิกา
พฤศจิกา
พฤศจิกายน
พฤศจิกา
แล้วพี่ใช้ต่อเนื่องมาขนาดไหนยังไง
ตอนนั้นผมก็ยังใช้ไม่ต่อเนื่องจริง
อ่า
ยังใช้ไม่ต่อเนื่องจริง
ครับ
จ้ะ
ผมก็
ขนาดว่าฉีดลองฉีดแล้วไอ้ดอกดีไอ้ติดไม่หลุดเนี่ยนะ
อืม
ก็แต่ก็ยังไม่ใช้ต่อเนื่อง
ใช่
ทำไมเพราะอะไร
เพราะมันยังไม่ออกดอกรุ่นหลังมาให้ผมก็ต้นมันมีแค่5 ลูก 10 ลูกผมก็เลยไม่ไหวจะไปใช้ยังไง
อ๋อก็คือต้นมี5 ลูก 10 ลูกแล้วมึงจะไปใช้ต่อทำไมวะ
จำอาจารย์นะสิ
อ๋อแล้วยังไงพี่แล้วพี่ไปทำแล้วพี่ทำไงต่อ
ฮะ ผมตัดสินใจกันไม่บาดเราก็ใช้เวอร์แพนอีกดีกว่าวะแล้วก็ว่างี้เอามาลองเปิดตาดอกดูอีกที
อ่า อ่า
ใช้ไป2 งวดเต็มหมดเลยรุ่นหลังนี่ขาวหมดเลย
อ๋อไอพอหยุดใช้ไปแล้วแบบว่าคือมันลูกไม่รู้จะอะไรมันไม่รู้จะบำรุงอะไร
มันไม่ออกก็ไม่มีลูก ก็ไม่มี <laughs> ก็ลูกก็ไม่มา
แล้วไปใช้มีไป หาอย่างอื่นมาใส่หาปุ๋ยมาใส่มันก็ยังไม่
ครับ
work อย่างเงี้ย
ไม่ work ครับ
ก็เลยหันกับ
หันมากลับไปใช้อีก
เอาเฮ้ยลองไอ้เวิลด์แพลนท์ตัวนี้มาเปิดตาดอกสิเหรอ
ครับ
ลองอีก
ลองอีก
เอากลับมาลองอีกตอนนี้ก็ไปหามาลองแล้วฉีดแล้วเป็นไงรอบนี้รอบสองเป็นไง
ครับออก ไปเลย รอบหนึ่งก็ยังปกติอยู่
รอบหนึ่งปกติ
รอบสองมันจะเห็นขาวๆบอกไม่บานเฮ้ยเห็นดอกไว้รุ่นนี้ไว้
อ่า
นี่ผมก็พูดอย่างนี้เลย
อ่า
บอกมันก็พอเห็นเลยผมก็ฉีดอีก
อ่า
คราวนี้ออกมาเต็มเลยรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็คือมีดอกมา
มีเหมือนหน้าปีเลย
ไอ้ส่วนไอ้ลูกไอ้รุ่นแรกๆที่พี่บอกว่ามีไม่เยอะมีไม่เยอะคือมันเราก็ตัดไปแล้ว
ครับ
แต่มันออกรุ่นใหม่มาให้เราได้อีก
เอาใหม่มาอีก ครับ
แถบเนี้ยไม่มีใครมีเลยนะรุ่นเนี้ย
เนี่ย
เออ
ของฉันสวนเดียวจริงๆรุ่น
<laughs>
พี่พูดชัดๆบอกให้พูดกล้อง
เนี้ย
นู่น
เนี่ย
ชัดๆคือรุ่นเนี้ยมันออกคนอื่นไม่มีแล้ว
รุ่นนี้
คนอื่นไม่มีแล้วเนี่ยหมู่บ้านแถบเนี้ยเขาบอกว่าหมีดแล้วมีนิดๆหน่อยๆ
ไม่มี ครับ ม ก็นิดๆหน่อยๆมีบ้านผมนี่เยอะ
แล้วแต่ โอ้โหนี่เท่าที่เห็นนี่คือที่ผมเห็นตอนแรกนึกว่ามันอะไรอ๋อนี่มันรุ่นสอง
สองครับ
แล้วดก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 อย่างเงี้ยดกเลยนะ
ครับ
ถือว่าดกนะพี่ใช่ไหม
ถอยทิ้งไม่ไหวเลยอ่ะ
ดอกครับ
เออ
ถอยทิ้งหมดเมื่อก่อนฉันมีแค่ต้นหนึ่ง30
แล้ว
40ก็มากเหลือเกินเนี่ยปีนี้
แต่ก่อนนะ
อ่า
30-40ต่อต้นน่ะคือ 30-40ลูกต่อต้นนะก็
ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยจ้ะ
ครับ
ถือว่ามากแล้ว
อ่า
แล้ว
แต่ปีนี้มันมี200
นี่ตอนนี้ยังไง
300
เฮ้ย
จริงต้องถอยทิ้งไม่ไหวเลยน่ะ
พูดเป็นเล่นนะคือมันถึง100-200จริงๆเหรอ
เนี่ย
แต่เราต้องเอาทิ้งอ่ะ
มันมีให้เลือกเยอะแยะไงเนี่ยมัน
เยอะเกิน
คือ
มีให้เลือกเราเลือกเยอะแยะเรามีให้เราเลือกเอา
อ๋อ
แต่ก่อนเราทำเรา
ลูกไหนลูกไหนมีให้เราเลือกเยอะแยะ
ตอนนี้คือมันมีเยอะ100-200ลูกเนี่ย
ใช่เราก็คัดอ่ะ
คิดว่าเราจะเก็บไว้ไหมหรือเราจะแต่งไหม
ไม่ แตง
นะเอาสัก100 ลูกพอ
แตง
เอาสัก100ลูกพอแหมพูด
100ลูกพอแล้วจ้ะ
น่าสงสารเนอะเอาสัก100ลูก
เออ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> จริง
เอาสัก100
100
100 ลูกเนี่ย100
ลูก
ลูกแล้วเอาลูกหนึ่ง 500พอต้นหนึ่งเนี่ยนะ
ลูกกำลังดี ตอนนี้ก็ 50,000
ต้นเนี่ย 50,000เอาแบบนั้นเลยจริงๆเราทำที่
50,000ผมภูมิใจแล้ว <laughs> ผมภูมิใจแล้วภูมิใจแล้วครับครับครับ
ภูมิใจ
เนี่ยจ้ะ
ทุเรียนก้านยาวอีกอายุเท่าไหร่เนี่ยพี่ผมเห็นมันต้นมันใหญ่เหลือเกิน
เนี่ย โอ้มัน
20 เกือบ30 ปีแล้ว28 ปีเนี่ยผมปลูก
28 ปี
ครับ ผมปลูก
28 ปี แล้วที่พี่ปลูกมาเนี่ย พี่ตั้งแต่เล็กเลยไหมตั้งแต่อ้อนต้องออกเลยไหม
ครับ ครับ
ตั้งแต่เล็กมาเลย พี่ทำมา
ครับครับ
หาบน้ำรถน่ะ
หาบน้ำรถเลย
อ่า <laughs>
โอ้โห คือโอ้โหแสดงว่าจริงๆพี่เห็นมันออกล็อตสองออกมาสองล็อตแล้วรวมกันแล้วมันเยอะอย่างนี้พี่เคยเจอหรือเปล่า
นะ หาบน้ำรถน่ะ เยอะเยอะ
ยัง
ยังทำมันเนี่ยปีเนี้ย
ทำมาติดดีที่สุดคือรอบนี้
เนี่ยจะ 30 ปีเนี่ยยังไม่
ฮะ
ครับ
เคยเจอไม่เคยเจอ
ไม่เคยเลยไม่เคย
รอบนี้
แบบนี้นะ
ครับ
เลยถ้าเจอแบบนี้รวยไปนานแล้ว
<laughs> แล้ว
จริง
นี่ผมถามพี่จริงๆ
จ้ะ
สองไอ้คู่หูมันจันพี่ณเวลานี้พี่มั่นใจมากน้อยขนาดไหนเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนกับเวิลด์แพลนท์ไคโตซาน
มั่นใจ
พี่
100% เลย
100% มั่นใจจริง
มั่นใจ
แต่นี้จะหยุดใช้ไหม
ๆไม่หยุดแล้วครับ
ไม่หยุดแล้วนะ
ครับ
<laughs> ใช้ต่อเนื่องแล้วนะ
ครับ
เพราะเรื่อง
สัดส่วนในการใช้ไอ้คู่นี้พี่ใช้ยังไง
ผมก็ใช้
พี่พ่นพี่ใช้ยังไงผสมยังไง
ผสมก็นี่น้ำ1,000 ลิตรนี่น้ำ1,000 ลิตร
ชุดหนึ่งเนี่ยนะพันลิตร
ครับ 1,000 ลิตร
พันลิตรแล้วทั้งหมดก็ต้องบอกว่าสองประเภทเนี่ยก้านยาวกับหมอนทองเนี่ย พี่ก็คือพี่ฉีดทั้งหมดกี่ถังกี่พัน
สามครับ
3,000
3,000 ลิตร
3,000 ลิตร
ก็เท่ากับ3ชุดฉีดครั้งละ3ชุด3ชุด
ครับ ครับ
หลังจากนี้พี่จะฉีดกี่วันครั้ง
ต่อไปนี้ผมก็ฉีดประมาณไม่เกิน10 วัน7 วัน 10 วัน
7 วัน 10 วันครั้ง7 วัน 10 วัน3ชุด7 วัน 10 วัน3ชุด
ครับ
ไม่กลัวเปลืองเหรอ
ไม่หรอกครับ
ทำไม
ให้หลุมมันสวยแล้วกัน
อ่ะ
ราคามันได้
เห็น
เราได้
นะ
เดี๋ยวเห็นคุยกันนอกรอบบอกว่ามันแพงไม่ใช่เหรอทีแรกที่ซื้อเดี๋ยว
จ้ะ
พี่ขวัญมา
จ้ะ
ครับ
พี่ขวัญมาเห็นบอกว่าตอนซื้อใหม่ใหม่ๆแล้วแรกมันเฮ้ยมันแพงนะเป็นไง
ตอนนี้ฉันซื้อทิ้ง40 ชุดน่ะ
ซื้อที่10 ชุดไม่แพงแล้ว
ไม่แพง
ไม่แพงแล้วทำไมถึงไม่แพงทำไมถึงรู้สึกว่าไม่แพง
เนี่ยเดี๋ยว ก็มั่นใจไงมั่นใจ
มั่นใจ ว่าคือมันใช้แล้วมันได้ผลจริงๆใช่ไหม
มั่นใจ จ้าจ้า
แล้วผลผลิตมันออกมามันเกิ
มั่นใจ จ้า
นที่แบบโอ้โหอย่างอื่นอะไรอ่ะแล้วนี่พี่ว่ามันใช้ง่ายหรือใช้ยากไอ้คู่นี้
คุณนะ
ใช้ง่ายครับง่ายมาก
ง่ายมาก
คนใช้เมื่อก่อนฉันเปิดใจเลยสมัยก่อนฉันใช้พวกเคมีฉันตั้งหมดถึง250,000ขึ้น
ครับ
สวนแค่เนี้ยแต่ตอนนี้ฉันใช้ไม่ถึงแสนหรอก
ไม่ถึงแสนแล้ว
ไม่ถึงแล้วเรารู้จักใจอ่ะเนี่ย
จาก 200,000 จากที่เคมีนู่นนี่นั่น
เออ
อ่า
200,000 กว่า
จ้ะ
พอมาใช้คู่นี้เหลือปีหนึ่งไม่ถึงแสน
อืม
ไม่ถึงอ่ะ
ตายแล้วผลผลิตอ่ะ
อืม
นะ
แล้วไอ้ที่ของขายได้อ่ะถ้าลดต้นทุนไปแล้วแล้วผลผลิตได้น้อยลงไหม
เนี่ย เนี่ยมากกว่า
มากกว่าเดิมอีก
อืม
นี่ฟังนะครับนะนี่เกษตรกรตัวจริงนะครับนี่ผมไม่ได้มาเฟกนะ
เออ
นี่คือพี่ที่เขาทดลองใช้จริงแล้วที่ผ่านมาคือใช้แบบขอโทษเถอะใช้แบบขาดช่วงด้วย ใช้แบบ
ครับ
ปันใจไปที่อื่นแล้วด้วย
ครับ
<laughs> ปันใจไปตัวไปลองตัวอื่นแล้วเพราะว่าโอ้จังหวะนั้นลูกมันออกมาไม่
เออ
โอ้จะ
สวยเพราะตัวเอง
ครับ
แล้ว
ก็ใช้ไม่ต่อเนื่อง
มันหนักดีนะมันหนักดีครัวสวยมาก
ตอนนี้คือน้ำหนักดีแล้วลูกที่เก็บไปแล้วเป็นไงนั่นคือน้ำหนักดี
มันหนักดีแล้ว
ดีครับ
อ๋อ
ฉันเปิดใจเลยเมื่อก่อนทุเรียนเนี่ยขัวมันไม่ยาวแบบนี้นะฉันต้องถามว่าเอ๊ะทำไมขัวมันยาวมันสวยทุเรียนขัวยาวมันจะตรงดีอะเนาะ
อืม ครับ
แต่ขัวสั้นๆเนี่ยมันค่อยโต
มันจะไม่ค่อยไม่สวยใช่ไหม
ไม่สวยไม่สวย
นี่ทั้งก้านขนาดก้านยาวเขาไอ้ยี่ห้อก้านยาวก้านมันยาวแล้วมันยาวกว่าปลูกอีกเหรอ
<laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวดูแน่แม่มันยาวมาก่อนมัน
ผมเห็นที่เราที่ไปดูที่สวนที่หมอนทองก็ถือว่าก้านก็
ไม่มีเลยเนาะ
ยาว
ยาวขึ้นนะ
นะ
แล้ว
ผมว่ายาวลูกสวยทุเรียนต้องการยาวไว้
ปีนี้อากาศมันดี
ไม่ว่าพันธุ์อะไรต้องให้มันยาวไว้
นะปีนี้มัน
ให้ยาวไหม
นะครับ
โอ้โหทุเรียนที่นี่สวยมากเลยแต่ปีนี้ทุกสวนจะบนกันนะเนาะ
บ่นกันหมดเป็นยังไงเขาบ่น
มันอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน แล้วของพี่
อากาศมันร้อน
ไม่กระทบกระเทือนไม่อะไรกับเขาหรอ
เนี่ย มันก็มัน
มันก็มีกระทบบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ
แต่ที่นี่อัดน้ำเยอะดูยาว
ดูผมเห็นหญ้านี่โอเคนะแล้วก็หันกลับมาใช้ไอ้คู่นี้ทัน
อ่า
ครับ
ก่อนเก็บใช่ไหมหันกลับมาใช้ไอ้คู่นี้ทัน
ครับ ครับ
แล้วก็จะใช้ต่อเนื่อง
ตอนหนึ่งเลยครับ
ต่อเนื่องแน่นอน
ครับ
<laughs> ไม่มีหยุดไปอีกเหรอ
มันหยุดแล้วไม่หยุดแล้ว
ครับ
<laughs> โอเคนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่ทั้งสองเนี่ยประทับใจกับความมหัศจรรย์ของเวอร์แพน คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับเวอร์แพนสูตรไอออนนะครับแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานซึ่งพี่เหลียวกับพี่ขวัญมาเองก็ถือว่ายอมรับแล้ว
ครับยอมรับครับ
ยอมรับแน่นอนอยากให้ฝากถึงเกษตรกรหรือว่าคนที่จะดูต่อไปว่าเฮ้ย
อืม อืม
มันแพงเหรอมันใช้ได้ผลจริงไหมพี่ฝากหน่อย
อืมครับ
ผมรบกวนพี่ฝากหน่อย
ผมก็อยากชวนพี่น้องชาวสวนนะครับ มาชวนกันใช้เวอร์แพนครับผมว่าดีดีดีครับ
นั่น
อื
<laughs>
มดี
พี่ขวัญมามีอะไรเสริมไหม
อืม
มีอะไรเสริมอีกไหมครับ
มันก็ เต็มร้อยแล้วเนี่ย
<laughs> เต็มร้อยแล้ว
ประทับใจแล้วประทับใจมา
ครับนะครับท่านผู้ชม
อืม
ประทับใจมาก
นี่คือเสียงจริงของเกษตรกร ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องพี่เชื่อพี่ทั้งสองครับ
<laughs>
สิ่งที่จะบอกท่านได้คือนี่ครับ
เออ
โอ้ย
บัก
อืม
ถ้าเราเ
ต้นไม้
อืม
จอมา5 ปี 10 ปีที่แล้วนี่รวยไปนานแล้ว
นั่นนะ
อืม
จริงๆฉันไม่เคยได้ลูกแบบนี้เลยเนี่ย
พันอันนี้มันยังออกให้ลูกให้พี่อีกกี่ปี
เออเอามานี่หน่อย
มันยังออกให้พี่กี่ปี
เนี่ยยังจะออกมันเนี่ย
ก็ตั้งต้นตายแล้ว
โอ้ยจะก็ตั้งต้น
ยังตายแหละใช่ไหม
ถ้าต้นตาย
ยังทัน
เออ
ยังทัน
ต้นตายนี่คือยังก็มันก็ได้เนื้ออะไรน้ำหนักดีอะเนาะเรามีภาษีตรงนี้อยู่
ยังทัน ผมก็ยังได้มีสิทธิ์ได้ทันเกิน100 ลูกไปเนี่ย 30ลูก
อ่า
ครับ
10 ลูกนะผมยังมีโอกาสได้ทัน
ครับ ครับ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 
โอ้ได้เลยนะ
โอเคนะครับผมล็อกคอไปเรียบร้อยพี่ทั้งสองนะเกิน100 ลูกเสร็จผม
ครับ
นะก็นะครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวทุเรียนแก่ก็เดี๋ยวจะเนาะ
ครับ
เอาให้ก็คุยกัน
มีเดี๋ยวคงทุเรียนแก่คงได้มาอีกรอบหนึ่งแน่ก้านยาวส่วนนี้ผมเชื่อ
เดี๋ยวจะเชิญมาเดี๋ยวเชิญมา
ครับ
ยินดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็
จ้ะ
ในส่วนนี้นะครับอย่างที่บอกว่ายังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่เชื่อพี่ทั้งสองให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มันดีจริงหรือเปล่า
อืม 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 อืม
นะทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าใครมาบอกเขายังไม่ต้องเชื่อทั้งสิ้นครับให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับ นะแล้วพี่ทั้งสอง
อืม
ยอมรับแล้วต้นไม้ของพี่ต้นทุเรียนของพี่บอกพี่ทั้งสองแล้วว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
อืม
มันเจ๋งจริงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากที่เปิดสวน
ค่ะสวัสดี
ครับ
นะครับให้เข้ามา
ค่ะ
อื
ชมให้มาเข้ามาตะลุยแล้วก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับเกษตรกรทุกท่านครับ
ม
ต้องลองเปิดใจครับบางเรื่องเราอาจจะคิดว่าเองนะบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ขอให้ต้นไม้เป็นคนบอกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมเองนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัดก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวไปพบกันสวนใหม่สวนหน้าไม่รู้จะเป็นสวนไหนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
อ่า
อืม